เอาขอทำชาติหน่อยเร็ว ทำชาติเร็ว อ้าวสามชาติแล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ ยังอยู่กับหน้างานถมที่นะที่เจ็ดไร่ครึ่งครับ นี่ถมมาถึง ท้ายๆที่แล้วฮะ ตรงนี้น่าจะเก็บรายละเอียดอีกหน่อยก็ น่าจะจบแล้วฮะ รถดำก็ยังวิ่งกันอยู่ฮะ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ครับคันนี้ นู่นเจ้าฟอร์ดฮะ กำลังดำกันอยู่ฮะยังไม่พอนะ ว่า ใกล้จะจบแล้ว เจ้านายก็อยากจะไปเต็มที่แล้วฮะ อ้าวดำให้เจ้านายดูหน่อย แกกำลังเก็บผ้าอยู่นะ อ้าว เจ้าโรโบคอป จะน่าจะได้ดำก่อนนะเพราะว่าแกไม่มีผ้าคลุมมาด้านหลังมาฮะฟอร์ดก็ดันดินกองอยู่ฮะ เจ้านายร้องแล้วอยากไปแล้ว อ่ะ ดูครับเดี๋ยวจะดำให้ดูนะ นี่สองร้อยสี่สิบแรงม้านะฮะ นี่น่าจะเป็น กี่สูบเนี่ย สี่ เอช เค หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอ้เสร็จแล้วฮะแป๊บเดียวฮะ วันนี้ไม่จบนะแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ฮะ โอ้ดำดำขอสามชาติหน่อยเร็ว ฟอร์ด วี ไอ พี ครับ ตู้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ครับสบายสบายฮะ อันนี้เสร็จไปแล้ว โอ้คันนี้ เสียงไม่ลั่นนะ โอ้ มาอีกแล้วหลายคันเลย นี่นะแนวแนวไปหา ตรงหลักนี้ครับโอ้ โยกดับนะฮะ อ๋อยกแล้วเจ้านาย ดำละ เจ้าคูโบต้าก็มาดันนะฮะวันนี้โอ้ เจ้า เอฟ อาร์ นี่ควันขาวแล้วฮะ แกเปลี่ยนหัวมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอ้ควันออกขาวๆแล้วฮะ แต่ว่าเครื่องนี้ หลวมหลวมแล้วฮะ ต้องโอเวอร์ฮอนใหม่ฮะ เสร็จแล้ว โอ้ดำดินไปแล้ว มันจะยอยทยอยกันมาเรื่อยๆฮะ ใกล้จะเลิกงานแล้วน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของแต่ละคันของวันนี้นะฮะ อันนี้อะไร เค เอ็ม เค เอ็ม หรือเปล่าคันนี้ ไปละถอยเข้าไปแล้ววิ่งเข้าวิ่งออกกันอยู่ทั้งวันนะหลายวันแล้วฮะ โอ้ทำไมดับเนี่ย เนี่ยควันออกขาวๆแล้วฮะ โอ้เจ้านายมาแล้วโอ้คันนั้นแปลวดินแล้ว เจ้านายกับสกายอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวคอยดูเจ้านายจะ ขอสามชานะ อ๋อเจ้านายยืนรอละ โอ้แกค่อยๆคานเข้ามานะฮะ ยกนิ้วด้วยยกนิ้วด้วย โอ้ ล็อกกี้ ล็อกกี้ทั้งคู่นะ ใส่มาเต็มกล่องเลยฮะ แต่งรอมาทั้งคู่ครับ โอ้โยกเยกโยกเยกฮะค่อยๆไป พอเป็นรถหนักครับ อู่ไหนเนี่ย น่าจะหกคิวได้ฮะ ใส่มาเต็มลำเลยนะ มาอีกยังสกาย อืม ท่อแฝดสามทั้งคู่นะ เอ้ค่ายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เอาดูแกจะถอยเข้าคู่หรือเปล่า วิ่งมาด้วยกันนะ จะถอยคู่กันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้
อยากไปดูฝุ่นแล้วว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากไปถ่ายคุณโก้แล้ว
ครับ แต่งหน้าเดียวกันเลยนะ สองคันนี้ อ๋ออ๋อคูโบต้าระวังนั่นน่ะ ใครจะดำเร็วกันนะ โอ้แต่ว่าคันสีน้ำเงินนี่ดำไปก่อนแล้วฮะ เจ้าฟอร์ดนี่ก็ดันไม่หยุดอะ ก็ขวัญเขาออกเยอะนะฮะวันนี้ โอ้คันน้ำเงินแกดำสองทีฮะ แกไม่โยกเลยนะ แกถอยเทสองครั้งฮะ ดินก็จะได้ลงลงไปข้างล่างเยอะฮะรถไถจะได้ไม่ต้องดันเยอะนะ คันสีแดงแกครั้งเดียวเลยฮะ รถไถค่อนข้างที่จะได้ดันเยอะนะแต่ดำครั้งเดียวฮะ
พ่อนุมาแล้ว
ฮะ
มันมาแล้ว
ไปแล้ว
สีส้มแล้ว
โอ้สีส้มมาแล้ว เอาขอสามชาติหน่อยเร็ว สามชาติเร็ว อ้าวสามชาติแล้ว <laughs> ได้ผลนะได้ผลนะ <laughs> โอ้เจ้านาย นายอย่างชอบฮะอ้าวขออีกคันหนึ่งเร็ว อันนี้มีสามชาติไหมเนี่ย
คูโบต้าติดปันนี่
โอ้คันนี้ไม่มีหรือเปล่า โอ้ กองดินเต็มหน้าเลยฮะช่วยกันดันนะ ลมพลัง สองเสือสองค่าย รวมงานกันได้ฮะ ไม่ ไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นค่ายไหนนะทำงานได้เหมือนกันหมดอะ แต่ว่าคูโบต้านี่ค่อนข้างที่จะน้ำหนัก น้ำหนักเบากว่าฟอร์ดนะการดันดินจะ ล้อจะฟรีเยอะกว่าฮะ เอามาอีกแล้ว เนี่ยฮีโน่ เอาเราดูเจ้านาย เอาค่อยๆคานเข้ามาฮะ โอ้โหเจ้านายขอสามชาได้ผลฮะ น่าจะร้อยเจ็ดห้านะคันนี้ แต่ไม่ลั่นนะ ออกมาอีกแล้วสกาย มาอีกแล้ว เดี๋ยว รอดูเจ้าฮีโน่ดัมแล้วก็ จะขอตัวก่อนนะครับพาเด็กๆไป ขี่รถเล่นฮะขี่รถเลาะฮะ ตอนเย็นๆต้องมาทุกวันนะ โอ้เต็มกล่องทุกคันนะยอมรับเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงานเหมาหรือเปล่าหรือว่างานเที่ยวแต่ว่าเขามีใบชั่งน้ำหนักทุกคันนะครับ สามารถเช็คได้ว่า ใส่กันมาเท่าไหร่ โอ้โอ้โห เอียงนะจะดำได้หรือเปล่าเนี่ย เอียงนิดนึงครับ ดูแกจะยกเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยกเลยฮะใจถึงครับ ดำจะช่วงไม่ยาวนะ สามารถยกได้เลยฮะ เอียงนิดหน่อย โอ้แกลงก่อนนะเพื่อความปลอดภัยฮะ ไม่ไม่ควรเสี่ยงนะ อาจจะเกิดความเสียหายกับรถได้นะฮะ ถ้าดำเอียงอาจจะล้มได้ ไม่เป็นผลดีนะฮะ เอาเอาเอา นายโยนดินมาแล้ว นี่นะ ใส่มาเต็มฮะ จัดมาเต็ม อันนี้จะเป็นสิงห์ไฮเทคครับ โอ้มาอีกแล้ว โอ้มากันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยว จะปล่อยคลิปให้ไป ยาวๆเลยฮะ ทำเสร็จแล้ว เจ้าคูปต้านี่น่าจะลงนามาด้วยนะฮะดูจากสีของกระทะนะฮะ น่าจะลุยเลนมานะ นี่เจ้านาย เจ้านายโยนหินเล่นอยู่นี่ฮะ นูนดำเสร็จไปแล้ว เอาขอสามชาติเร็ว นี่มาแล้ว สังกัดแจ็คดีเซลโอ้โห แต่ลั่นเหมือนกันนะ แถว ราชสารแถวดงน้อยนี่ประกอบรถกันเยอะนะนำเข้าจากนอกมา
เมื่อกี้เราล้มครับ
หลายอูพอสมควรนะฮะ
ว่าไงมาเราล้ม
โอ้ เป็นโดล้มอ่ะ จะขึ้นได้หรือเปล่าเจ้าสิงห์ไฮเทคนะเอียงเหมือนกันนะ ถอยเข้าไปสุดครับ โอ้มาอีกแล้วสกาย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ สำหรับคลิปนี้เรา จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จบที่รถดำกับงานถมที่นะโอ้แกจะดึงกันนะเนี่ย อาจจะดึงกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอให้ดูช็อตเด็ดฮะเฮ้ยช็อตดึงกันครับ อยากจะดึงกันนะ นี่ของแต่งมาเพียบฮะ มาอีกแล้วหนึ่งคันละ โอ้อันนี้อัดเต็มมากเลย เอฟ ซี เก้า เจ ครับ โอ้ดึงแล้ว แต่ว่าแกดำดินลงไปแล้วนะ โอ้สบายมากครับโอ้โหเบรกเบรกเบรก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบที่หน้างานถมที่นะถมที่เจ็ดไร่ครึ่งฮะ เล่นกันอยู่นี่หลายวันละ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่เกตลงยากครับ ยากอีกแล้ว